สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนเส้นสิรินธรนะครับ จะพาไปขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเส้นทางใหม่ที่น่าจะยังไม่เคยถ่ายมาก่อน เพราะว่าเอาจริงๆนะ ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับผมเส้นนี้นะครับ ก็คือจากตรงเนี้ยตรงแยกบางพลัดเนี่ยครับ ตรงมาทางสิรินธรนะครับ ก็จะไปตรงสถานีรถไฟตลิ่งชันนะครับผม วันนี้เนี่ยนัดเพื่อนกินร้านอาหารกินคาเฟ่ไว้อยู่นะครับผม จากตรงนี้ไปจุดนู้นเนี่ยน่าจะประมาณ เจ็ด กิโลเมตรได้ครับ แต่ว่าเส้นทางเนี่ยอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ผมจะพยายามเลือกเส้นทางที่ไปแล้วปลอดภัยนะครับ แล้วก็เจอรถเนี่ยน้อยที่สุดครับผม ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าไปทางเส้นเนี่ยเส้นตรงๆจากตรงนี้ครับ เส้นสิรินธรขึ้นคู่ขนานบรมราชชนนีนะครับผม มันก็สะดวกนะ คือ คือเขาเรียกว่า อ่า มันเป็นทางตรงนะครับผม แต่ว่ามันจะต้องไปขึ้นสะพานขึ้นอะไรที่แบบอาจจะไม่สะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถ้าคนใช้มอเตอร์ไซค์ก็เรียกง่ายว่าไปง่ายมากเลยนะครับผม วันนี้เนี่ยจะไปเส้นเส้นที่เอาเป็นว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไปแบบ safe ๆแล้วกันนะครับ เราจะไปอ้อมด้านหลังช่างชุ่ยนะครับผม แล้วก็เลียบทางรถไฟไปนะครับ จะได้ไปกันได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ถือโอกาสเป็นการแบบแนะนำอ่าคาเฟ่นะครับ ที่แบบไม่ได้ไกลมากจากตรงที่บ้านผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเส้นทางที่เราไปเนี่ยประมาณ เจ็ด กิโลเมตรเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ จริงๆเนี่ยทางเนี้ยตรงตรงถ้าเราเห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ จะมีสะพานลอยครับ ตรงนั้นอ่ะจริงๆเราเข้าตรงนั้นก็ได้นะ แล้วก็วิ่งตามเส้นทางรถไฟไปก็ถึงแล้วนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันต้องหิ้วสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ข้ามสะพานลอย ซึ่งผมอ่ะจะนำเสนอเส้นทางที่แบบไม่ต้องหิ้วสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าจากตรงนู้นกลับมาตรงนี้ครับยูเทิร์นไปไม่ไกลครับอ่ะไป ไปกันดีกว่า เอาไปกันเลยครับ จากตรงนี้นะครับ ไปไม่ยากเนี่ยที่จริงนะครับ เราต้องมาข้ามสะพานลอยตรงนี้ครับ ไปจะง่ายกว่านะครับ จะเร็วกว่า แต่ว่าเนื่องจากสกูตเตอร์ไฟฟ้ามันก็มีน้ำหนักนะครับ ผมก็มองว่าอ่าเราก็ไม่ต้องหิ้วขึ้นก็ได้นะ คือจะลองนำเสนอทางที่ไปได้ง่ายๆครับ ไม่ต้องหิ้วสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้มันหนักนะครับ เพราะเดี๋ยวเรายูเทิร์นมาก็ได้เหมือนกันดังนั้นนะครับ ตรงนี้เราจะขี่ไปยูเทิร์นใต้ทางกลับรถนะครับ ที่จะตรงไปตลิ่งชันนะครับ ผมมันจะมีสะพานตรงด้านหน้านะครับ ถ้าข้ามไปก็จะเป็นตลิ่งชันใช่ไหมเราไปยูเทิร์นใต้สะพานนั้นอีกทีหนึ่ง จากจุดนี้เราตรงไปนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายจะตัดเข้าปิ่นเกล้านะครับผม เข้าบรมราชชนนี อันนี้เราตรงอย่างเดียวเลยครับ อ่าลองดูทางด้วยนะ เดี๋ยวเราจะต้อง ยูเทิร์นใต้สะพานนะครับตรงนี้เราอาจจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อ่าแล้วก็ พยายามประคองเลนนี้ไว้นะครับผม เพราะถ้าเราอยู่ขวาเนี่ยมันขวางรถรถที่เขาเร็วกว่า ไปยูเทิร์นครับ จากจุดนี้มันจะมีจุดวัดใจอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็น ทางที่ออกมาจากสามทางนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราชะลอกันดีกว่าครับอ่า จอดตรงนี้แล้วกันนะครับผม รอดูทางรถนะครับ ข้ามไปทีละ step นะครับ ตรงแขวงทางหลวงทนนะตรงนี้เรารอกันนะครับ ให้รถเขา ไปนะครับ ตรงนั้นมีแรมขึ้นพอดีอ่ะไป นะครับก็ข้ามมาแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหาทางเข้าหลังช่างชุ่ยนะครับผม จริงๆจะตัดเข้าช่างชุ่ยเลยก็ได้นะอ่ะง่ายเหมือนกันนะครับอ่ะ งั้น เอาไงดี เอาทางง่ายๆดีกว่านะครับไม่ต้องเข็นรถเพราะช่างชุ่ยอ่ะมันจะเป็นกรวดนะครับ เวลาเข็นก็อาจจะมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบ อ่านี้เราก็มาอ้อมนะครับอ้อมข้างหลังเอา อ่ารถเขาจะออกนะครับเขาขอทาง คือทางที่ผมไปเนี่ยมันจะเป็นทางที่ค่อนข้างเซฟแล้วล่ะ นะครับ แต่บอกตามตรงไม่เคยไปมาก่อนเหมือนกันนะครับ ไม่เคยไปมาก่อนเลย อืม ตรงนี้ก็ขี่ง่ายนะครับผม เพราะว่าเวลาขับรถมาหรือว่าขี่มอไซค์มาเนี่ย ตรงนี้ทางมันจะแบบเรียบๆโล่งๆเย็นๆนะครับ รถไม่ค่อยเร็วมาก เพราะว่ามันเป็นถนนสองเลน อ่าเนี่ยเราเลียบช่างชุ่ยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ซ้ายมือของเราคือ อ่าช่างชุ่ยครับผม จากตรงนี้ครับเราก็ ตรงยาวเลย ขึ้นสะพานนะครับ เพราะว่าถ้าซ้ายตรงนี้มันจะเป็นยูเทิร์นใต้สะพาน ตรงอย่างเดียวเลยครับ อืม อันนี้เป็นคลองที่คู่ขนานนะครับ ถ้าเกิด เราไปทางหลักที่ตรงๆมันคือทางนู้นนะครับผมขึ้นสะพานไป แต่ว่านั่นแหละครับ รถใหญ่มันเยอะนะครับผม มาตรงนี้ดีกว่า safe safe สบายสบาย แต่ลมแรงมาก ขี่จักรยานนี่ท่าทางจะไม่รอด ลมแรงจริง ดีนะตรงนี้มีไหลทางไปได้เรื่อยๆด้วยครับ เราดูรถซ้ายนิดนึง แล้วก็ตรงไป ในข้างหน้านี่ก็ถึงแล้วหรือเปล่า คือตรงนี้มันสามารถประยุกต์เป็นทางไป ถนนราชพฤกษ์ได้ด้วยนะครับหรือไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งก็ได้นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ ที่เดินทางนะครับจากเมืองนะครับผมเข้าไปไปทางนู้นนะทางราชพฤกษ์นะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน อ่าเนี่ยถ้าเราจะไปเนี่ยครับ ราชพฤกษ์พุทธมณฑลสายหนึ่งก็ตรงไปนะครับผม แต่ตรงนี้ออกบรมราชชนนีได้ด้วยนะครับก็สะดวกดีเหมือนกัน ข้างหน้ามีทางกลับรถจักรยานยนต์ด้วยครับน่าสนใจ เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับกับรถ นะครับ โอเคครับผมเช็คให้ชัวร์อีกทีหนึ่งแล้วก็คือเราต้องขึ้นสะพานนี้นะครับไปนะครับผม แต่ว่าอ่าเนี่ยครับไปตามทางเลย ง่ายๆนะครับ พอกดติด Cruise Control เราก็จะปล่อยมือจากคันเร่งก็ได้นะครับเพราะว่าจากตรงนี้เนี่ย ถ้ากดคันเร่งค้างไว้มันจะมือชาครับผม ก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ Cruise Control ก็ทำงานของมันนะครับสะพานตรงนี้ ขึ้นด้วยความเร็วประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ชันเหมือนสะพานปิ่นเกล้า ตรงนี้ก็แดดหน่อยๆนะครับแดดแรงมากดีนะเนี่ยตอนแรกกะจะออกมากลางวันนะครับ จากตรงนี้เนี่ยครับเราจะต้องตรงไปนะครับ มันจะมีทางวัดใจอีกแล้วนะครับอยู่ข้างหน้า อาจจะช้าหน่อยนึงนะครับเปิดไฟเลี้ยว อ่าโอเค เรียบร้อยครับ ข้างหน้าเป็นยูเทิร์นนะครับเราจะไม่ขึ้นไปนะครับผม เราจะตรงไปข้างหน้า ได้ยินเสียงรถไฟแล้วครับ น่าจะมาถูกทาง โอเค เห็นสถานีรถไฟละ ตัวร้านกาแฟที่จะไปเนี่ยมันจะธีมแบบธีมเหมือนสถานีรถไฟเลยนะ น่าสนใจดีครับ เพื่อนส่งรูปมาให้ดูก็แบบ เอ้ย น่าไปนะครับ ผมก็เลยอ่ะมาดูแล้วกันนะครับ อีกอย่างก็คือไม่ไกลบ้านมากด้วย อ่า ใช่อันนี้หรือเปล่า เนี่ยครับ ชื่อ King Coffee โอเค ถึงละ เรียบร้อยครับ มาถึง The King Coffee จากบ้านนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยครับ ใช้ระยะทางอยู่ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ก็มาถึง King Coffee แล้วครับ มาไม่ยากนะครับ ตรงนี้เป็นคาเฟ่ที่เป็นแบบธีม เหมือนสถานีรถไฟเลยครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆก็ได้นะ แต่ว่าเนี่ยครับ ขี่มาประมาณ เจ็ด กิโลเมตรตรงๆเลย นะครับ หน้าต่างของ King Coffee ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ออกแบบเหมือนเป็นสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็ดูแล้ว น่าจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันข้างในแล้วกันครับ เดี๋ยวไปดูในคลิป อ่า รีวิวตัว King Coffee อีกทีนะครับ ว่า ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผม ก็เท่ากับว่าวันนี้เราก็ถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่า ที่จอดเนี่ยครับ เราตรงนี้มันจะมีกระจกนะครับ เราสามารถจอดข้างนอกร้านก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ถือว่าบางคนอาจจะเข็นเข้าไปจอดในร้านก็อาจจะพอได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่สะดวกจอดในร้านเนี่ย จอดนอกร้านไว้ข้างๆกระจกนี้ก็ได้ครับ